ยายหยีวันนี้ยายหยีนำเสนอมาให้เรามาเที่ยวไหนอะเธอ
เมืองญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นโอ้โหแล้วเสียงทำไมนะ <laughs> ว่าไงมีนาเรานี้เรามาเที่ยวกับมีนาทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยมีนาว่าไงสบายดีไหมสารสุขสิบ อุ้ยเดี๋ยวนะมีนา รู้สึกแบบแปลกๆกันมีนา ทำไม เธอดูแบบ เกย์ขึ้นนะจังเลย เฮ้ย <laughs> ก็ได้สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับผมโชกุนแล้วก็หยีแล้วก็มีนานะครับปะเธอเป็นไกด์เลยมาเธอมาพาเขามาเที่ยวเนี่ยเธอเล่าว่าไงนะเธอเล่าว่าเธอแบบไปเจอไอ้นะทัวร์ดีๆใช่ไหมเธอ ทัวร์ราคาถูกๆใช่ไหมเธอราคาอะไรนะเธอ20 บาทใช่ไหม เธอทัวร์เธอราคาเท่าไหร่นะ โอ้โห โอ้ถูกกว่าคิด เดี๋ยวเธอทัวร์ 5 บาทมาเที่ยว5 บาทเธอเลยชวนพวกเรามาด้วยใช่ไหมเธอ ทัวร์อย่างถูกเลยอะแต่เธอทัวร์ถูกๆนี่มันแบบมันต้องมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าแต่มันว่ามันจะปกติได้ไง สารที่ถูกลืมเดี๋ยวเธอ นี่เมืองญี่ปุ่นที่เธอว่าใช่ไหม เธอ เดี๋ยว อะไรเธอเนี่ย เดี๋ยวนี่ทริปญี่ปุ่นที่เธอว่าเหรอ
ใช่ไงทัวร์ทริปอะทัวร์5 บาท
ทัวร์5 บาท
ใช่เหรอ5 บาท
ทัวร์เธอแล้วไหนคนทัวร์เธอไหนคนทัวร์ คนทัวร์ เอาอันนี้คือเขาให้จับกลุ่มตัวเองเหรอ ไม่มีคนทัวร์ ไม่มีคนทัวร์แล้วมัน เดี๋ยวเธอแล้วมันทัวร์แบบไหนเนี่ยถามจริง <laughs> แบบทัวร์แบบไม่มีคนทัวร์เลยนะ โอ้ยใครว่ามีไกด์อ่ะเดี๋ยวเสียงใครวะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเธอนั่นไกด์แล้ววะน่ะ ใช่แล้วจะไกด์พวกเราเองเหรอเอาแต่คุณบิงทำไมเสียงคุณบิงแปลกๆเลย ฉันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเนาะเสียงนั้นหวานมากเลยไหมโอเคเธอแล้วว่าเราตามไกด์ไปก่อนดีกว่า โอ้ว่าแต่ไกด์ครับคุณไกด์นี่มัน ที่เที่ยวจริงเหรอครับ อุ้ยจริงสิเชื่อฉันเชื่อฉันว่าแต่คุณไกด์นี่คุณไกด์เก็บ5 บาทจริงเหรอครับเนี่ย โอ้ฉันก็ไม่รู้นะบริษัทเขาเก็บจริงๆอ่ะฉันแค่โดนจ้างมาอ้าว คุณไกด์ เดี๋ยวคุณไกด์ คุณโดนจ้างมาแล้วคุณไม่รู้เลยเลยเหรอคุณไกด์ฉันไม่รู้ฉันก็แค่เป็นไกด์พวกเธอนะแค่โดนจ้างมา แล้วโดนจ้างมาเท่าไหร่คุณ อ๋อ20 บาท อ้าวเฮ้ยเธอ มีสมุดบันทึกด้วย เดี๋ยวคุณไกด์ครับเราเข้ามาที่บ้านนี้อย่างนี้นี่เราถือว่าเรา บุกรุกเขตบ้านเมืองชนเมืองคนอื่นไหมครับคุณไกด์ โอ้ก็ไม่รู้อ่ะเข้าเลยเลยเอ้าไกด์ภาษาอะไรไม่รู้เรื่องเลยอย่างอะไรวะเนี่ย เพราะว่าที่นี่ไม่น่าจะใช่ที่ดีนะไกด์ ฉันก็ไม่รู้ฉันบอกว่าฉันแค่ไปนี่โอ้โหสรุปเธอไกด์ไม่มีประโยชน์อะไรเลยพวกเรา โอเคเอ้ยไม่ดิไกด์อาจจะแบบเป็นตัวล่อเราก็ได้ไงเผื่อแบบมีอะไรสักอย่างโผล่มาไกด์อาจจะเป็นแบบตัวล่อเราได้ไป ผมตามไปก่อนตรงนี้เหมือนจะมีทางต่อ มีนาไปดิ ไปเลยไปเลย เฮ้ยห้องนอนนะมีนา
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเจอบันได
จริงเหรอเฮ้ยมีนามีคนนอนอยู่เปล่าวะ
น้ำบันไดนะ
ไม่มีคนนอนอยู่เลยมีนา อ่านโน้ตได้มีนา มีโน้ตด้วยกด E อ่านโน้ตได้อ่านโน้ตได้ด้วยแต่ว่าโน้ตเขานี่คือไงเนี่ยทำไมเจ้าของบ้านนี้มีโน้ตแต่ว่าบรรยากาศแปลกๆนะไกด์ไกด์ครับเราว่าเราไม่น่าจะได้มาดีนะไกด์กุญแจเหรอเธอได้กุญแจเหรอ มาทำไมนั่นน่ะ เดี๋ยวนี่เราบุกรุกสถานที่คนอื่นเขาปะเนี่ยเดี๋ยวเราโดนจับไหมเนี่ย นี่พาทัวร์นี่คือพาทัวร์บ้านเน่าๆเหรอ โอเคเอ้ยกุญแจเปิดนี้เปล่า เนี่ยเธอข้างหลังเนี่ย ตัวหลังเนี่ย เนี่ยที่มีนาเจอตรงเนี่ยเธอเนี่ยเดี๋ยวนะมีนา หรือว่านี่บ้านพักเราวะ ถ้าเป็นบ้านพักเรามันก็ควรจะมีนี่ดิ ควรจะไม่มีโน้ตดิ
เขาเจอกุญแจบ้านนี่
เยี่ยมเยี่ยมโอเคเปิดได้แล้วมีนา มีหลังบ้านเอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ คุณไกครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีนาเดี๋ยวดูรายชื่อดิมีนา ไกหาย ไกดีไปแล้วเฮ้ยไกคนใหม่ไกคนใหม่เจอไกแล้ว โอ้ไกปากแซบไปเลยดิ ไกโคตรแซบอะดูไกดิ แวบ <laughs> โอเคมีนาวิ่งตามมาเราวิ่งตามหมีอยู่ เฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคน เยี่ยมเจอคนสักทีว่าไงครับผมมาเที่ยวครับอุ้ยว่าไงครับพี่ครับ ผมมาไกลผมมาเที่ยวแล้วครับพี่ อ๋อพวกเธอมาเที่ยวแล้วไกด์บอกเธอล่ะเอาไกด์ครับไกด์ผมน่าจะโดนกระซวกตับไปแล้วครับ <laughs> น่าจะโดนรายแรก เฮ้ยไม่เธอเฮ้ยไม่มีนา ไม่น่าจะหนีหรอกไกด์เขาเป็นไกด์ด้วยเขาโดน
เขาเจอคนนึงพูดไม่เหมือนกันแล้วเขาบอกว่าอากาศเย็น
อากาศเย็นๆ อากาศเย็นเหรอเรื่องนะ อุ้ย เฮ้ยเธอ มันมีปราสาทข้างหน้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวเธอเราควรค้างคืนหรือเปล่า ทัวร์บ้าอะไรทัวร์ตอนคืนตอนนี้เดี๋ยวเรามาบรรยากาศนี้อะไรเหรอ กด F ใช้โอเคขอบคุณมาก โอเคขอบคุณมาก อ๋อ กด F เพื่อเปิดใช้ไฟฉายโอเค นี่อะไรเนี่ยโอ้โห ขอเข้าบ้านได้ไหมครับขออนุญาตนะครับพี่มีแมวสักตัวรูปหัวเปล่า จะปนแมวแป๊บไปนะ ไปข้างหน้ากัน วัดสะพานมันโอ้ย เดี๋ยวนะอันนี้ชาวบ้านเขาใช้ไปทำอะไรหรือเปล่า เธออันนี้เมืองญี่ปุ่นแต่เป็นเมืองญี่ปุ่นตรงไหนเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เธอไกด์เรากลายพันธุ์ปะเนี่ยเดี๋ยวนะ เธอถามจริงนี่เธอพาเขามาทัวร์ที่ไหนเธอทัวร์5 บาทนี่ มาเป็นญี่ปุ่นส่วนไหนของประเทศมันเนี่ย
ไม่รู้ เขาบอกว่าเขาจะพามาชมเกอิชา
ชมไหมนะเกชา คืออะไรเดี๋ยวเรามีนาก่อนเธอโอเคมีนามาละ ไปต่อเธอ โห สะพานลากยาวมาก ชาวบ้านเขาทำสะพานไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้เราไม่ได้มาทัวร์ประเทศจริงๆนี่หว่าอันนี้ไม่ใช่กรุงโตเกียวก็นึกว่าจะพามาตรงกรุงโตเกียวเลยเนี่ย อันนี้มาหมู่บ้านชนบทที่ไหนอะเธอโอ้โหเธอนี่คือรับทัวร์แบบเห็นปุ๊บอุ้ยไม่ก็ทัวร์5 บาทรับเลยคือแบบไม่ได้ดูใช่ไหมว่าแบบมาทัวร์ที่ไหนอะ ดูแค่แบบญี่ปุ่น อะไร เฮ้ยมีนา เดินนำเลยมีนาเดินนำเลยข้างล่างมันแดงแป๊ดเลยมีนา เดี๋ยวทำไมทุกอย่างรอบตัวมันแดงแป๊ดอะ แดงแป๊ดแต่เลย โหนี่เป็นหมู่บ้านชนบทเหรอเนี่ยเบิ่งนะ เฮ้ยคุณผู้หญิงโอ้โห ตัวสูงจังเลยครับเนี่ย สเต็กเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนคุณผู้หญิงคนนี้แอม นะฮะเจนก่อน ตรงนี้มีอะไรปะ
มีรูปด้วยเธอมีรูปอะไรไม่รู้
มีรูปเดิมไปเธอก่อนอันนี้เข้าไปบ้านเขาก็เจอรูปแบบเนี้ย เฮ้ยเธอข้างในมีศาลเจ้าอะไรสักอย่าง เดี๋ยว เจอเป็นหมู่บ้านอันนี้เป็นหมู่บ้านหลักแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยโอเครู้สึก safe zone โอเคตรงนี้จะ safe zone แล้วเธอ น่าจะไม่เจออะไรนะกลัว โอเค
น่าจะ
กรุงแล้ว อันนี้คือเรียกว่ากรุงของหมู่บ้านนี้แล้วใช่ไหม โหมีการค้าขายเกิดขึ้น เดินแบบคู่รักดูเดินแบบคู่รักดูอ้าวหันมองทำไม มองหน้าหาเรื่องเหรอโอเคไปนู่นละโอเคเขาแยกไปละ เขาเมินเราอะมีนะ คนนี้เขาไม่ค่อยต้อนรับดีเลยมานี่คุณผู้หญิงว่าไง โอ้ยโอ้โหโอ้โหอันนี้ก็ต้อนรับเกินไปเดินชนเลยเนี่ยเอ้ยอย่าพี่โอ้อย่าเพิ่งโดนชนผลกันโอ้โห นี่ก็เดินชนนี่แหละเออเรามาหาที่พักเปล่าเออเธอเรามาทัวร์ไม่ใช่เหรอมันก็ต้องมีที่พักให้เราดิเธอจ่ายเงินไปแล้วไม่ใช่เหรอ5 บาทอะ5 <laughs> บาทได้รวมค่าที่พักด้วยใช่ไหม <laughs> เอา เฮ้ยแล้วค่าที่พักมันโอ้เป็นเหมือนเป็นศาลเจ้าอ๋อสุด ตัวนี้ป่ะเหมือนบ้านผู้ใหญ่บ้านเลยอะ เฮ้ยอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเพื่อเข้าไปเปลืองไฟฉายที่ What the hell เดี๋ยวนะบอกว่าเราไม่ควรเข้าบ้านนี้เหรอ นี่คือเขาวงกตใช่ไหม เดี๋ยวทำไมสุดหมู่บ้านใจกลางมันมีเขาวงกตอะไรเนี่ย แต่ไฟฉายเราออกไม่ออกแล้วมีนะ นี่แล้วอะเรา อ้าวแบตหมดแล้วเหรอ ชักเท่าไหร่ก็ไม่ชักเท่าไหร่ก็ไม่มาแล้วอะ ชักเท่าไหร่ไม่ตื่นอะแย่แล้วชิบหมดแล้ว
หนูว่าความรักอะแหละ
<laughs> โอเคมีนามาทางนี้จะหยีเข้าตรงนี้เราต้องตามไปหยีไปเว้ยเราต้องมาเป็นกรุ๊ปไม่งั้นเดี๋ยวสุดหลงทางไง ฮะ ฮะ เดี๋ยวอะไรอะไรอะไร โดนอะไรงับ ฮะ พี่ ไอ้หยีวิ่งไอ้หยีโอ้ย ไอ้หยี ไอ้หยีวิ่งมาไปหาไอ้หยีเธอ โอเค เขาเกิดใหม่เขาเกิดใหม่เขาเกิดใหม่ มีนาอยู่ด้วยกันปะ มีนามาไฟฉายใช้ได้ยัง โอเคมีนาเราเอ้ยมีนาเอามาข้างหลังมันเข้าหลังไม่ได้ เดด มีนามีคนผู้หญิงเข้าเฝ้าตรงเนี้ยมีนาลองถามซิว่าเราทำยังไงกับบ้านหลังนี้ได้บ้างอะหรือว่าไอ้เขามงกตรงนี้ได้บ้างอะ ทัวร์แบบไหนวะเนี่ยไม่ได้หนีไปไม่ได้หันหลังไป หนีไปไม่ อ่ะ
เขาจะพี่ไม่นาพี่นาหาอย่าผ่านตรงนั้นไป เฮ้ยมีโน้ต
โอเคเยี่ยมเธอเราต้องหาอะไรเนี่ยเฮ้ย เธอ เขาเจอเธอแล้วมีนาอยู่ไหน รหัสเหรอ เป็นรหัสว่า โอเค เราเจอรหัสครับทุกคน รหัสที่หนึ่งเอ้ยรหัสที่หนึ่งไม่ดิเหมือนจะเป็นอันที่ห้า โอเคต้องหารหัสหาทางออกก่อนแป๊บนึงนะแล้วประตูทางออกอยู่ไหนเนี่ยโอเคเขาเจอเธอละเฮ้ยเธอตรงนี้เธอมันมีอะไรบางอย่างเธอตรงนี้มีโน้ตอะไรไม่รู้ โอ้ยมีสมุดกับโน้ตเลยอะ โอเคเราเจอรหัสแล้วเหรอ โอ้ยเธอข้างเธอระวัง เดดก็ตายก่อนเลยเธอวิ่งเธอวิ่งเลยหาห้องซุกหาห้องซุกก่อนตรงทางนี้มีห้องกลางว่ะ ห้องกลางเลยไม่รู้มันทำอะไรได้เนี่ยเฮ้ยอะไร อะไรตามมาโอ้ตกใจหมดเลยตกใจนึกว่าผีมีนะ นึกว่าผีตามมาเฮ้ยมีนา ตรงนี้มีโน้ตมีนามีโน้ตดูดิรหัสอะไรอะรหัสอะไรอะ เธอเขาเจอสามเป็นตัวที สามเป็นตัวเหมือนทีเป็นตัวแต่เป็นตัวอักษรญี่ปุ่นอะ มีนาแถวนี้มันมีห้องที่มีนาหนีมีนาหนีวิ่งวิ่งมีนาวิ่งมาตามมาแล้วมีนาเต็มวิ่งนะวิ่งเอาวิ่งวิ่งเข้าใส่มีนา ไปแล้ว โอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่าผีเขาเจอเธอเขาเจอเธอเหมือนกันเธอว่าไง ตรงนี้ข้างหลังเธอโอเควิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเดี๋ยวเขาวิ่งตาม ตอนนี้ครบยังอ่ะครบยังอ่ะ
ยังเหลือเลข
ขาเลข2โอเค
สองอยู่ไหนวะ
ไอ้อ่ะ โอเคโอเคโอเคมีวิ่งโอเคมีไปละมีไปละโอเคมี อีกครั้งเพื่อตอบ อะไรอ่ะ you open door เราต้องหาอะไรมาเปิด door เหรอ เธอเขาเจอประตูเหมือนเป็นประตูทางออกอ่ะไปข้างหลังอีก นี่เฮ้ยเธอเขาเจอห้องนึง ห้องนึงที่เราเหมือนเรายังไม่ได้เข้ามีโน้ตอยู่สมุดบันทึก เปิดแป๊บ เพิ่มเรื่องไดอารี่เจเพื่อตรวจสอบโอเค อ๋อเธอมันมีไดอารี่ที่ไม่ทราบแล้วก็ข้อความจากผู้รอดชีวิตด้วย เพิ่งนะ เอาเธอว่าไงเธอ ลองกดไดอารี่โอเคเธอโอเคเธอผีผ่านห้องไปแล้วระวังเฮ้ยตรงนี้มีโน้ตเธอโน้ตตรงนี้มีรหัสอยู่ รหัสที่สี่เอาเธอเจอยังเนี่ยตรงเนี้ย รหัสที่สี่อ่ะ
ยัง
เป็นตัวเหมือนเพิ่งนะเฮ้ยยายหยีเจอนี่ป้า กดเลยกดเลย เป็นไดอารี่หรือว่าเป็นรหัส เฮ้ยหรือว่ามันเป็นบัตรที่เอาไว้เปิดประตูทางนู้นหรือเปล่าเธอ สลายมีสลายด้วยเธอต้องเอายันมาอันนี้เปล่า
ว้ายว้ายขวานขวานขวาน
มาเหรอมาเหรอ
มาแล้วเขาตายเลย
เดี๋ยวละเขาเหลือคนเดียววิ่งเขาต้องวิ่งโอเคมันตามเข้ามา จ้องโถงเขาห้องโถง ห้องโถง โอเคก็บิดารออยู่หน้าไงบิดาแบบรู้สึกแบบ ไม่กล้าเข้ามานี้แล้วเรามาโอเคไม่น่าเจอแล้ว โอเคเขาเราล่อมาหรือเปล่าเราล่อมาหรือเปล่าโอเค อ๋อหน้าเขาแดงหน้าเขาแดงเพราะว่าเขาวิ่งเรื่องไปโอเคไม่ไหวเลือดขึ้นหน้าเลย
ว้าย
โอ้ยอาหยีกำลังโดนเชือดเลยโอเคเรามาเจอกันตรงนี้เรามาเจอกันตรงนี้มาเจอตรงนี้โอเค แล้วก็เจอกันแล้ว เฮ้ยระวังนะ โอ้โหโอ้โหเห็นหน้ามันชัดๆเลย ชัดๆเออ เธอ ทำไม ตายมาขนาดนั้นอ่ะเป็นไงมันเฝ้าหน้าประตูเลยเหรอมันปั๊มคิวปะเนี่ยเอ้ยมันปั๊มคิวปะเนี่ย โอเคทางสะดวกทางสะดวกสะดวกมา หน้าทุกคนแดงเหมือนกันหรือเปล่ามันเอาจริงแล้วเนี่ย
Okay.
มันเปิดบังใครหรือเปล่า เฮ้ยแล้วระวังกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วเออ เด็ด โอเคแล้วไม่นานเขาล่อมาแล้วมันก็มาหาเราต่อมันมาหาเราต่อติดโอเคเรียบร้อยตายหายหนึ่ง โอเคตอนนี้เราต้องเดินไปทางนี้โอเคเดี๋ยวเขานำให้เดี๋ยวเขานำให้ เขาจะได้เป็นตัวตายตัวแทนให้มันเปิดบังไคใส่มีนางไง ระวัง โอ้โห โอ้โห ต่อไปคือฉันมันมาแล้วมีนาออกออกมีนาออกมีนาออกเอ้ยมีนาออกมีนา ดีมีนาดีไปดีมีนามีนา โอ้เปิดมาใครใส่เราเลยโอ้เซมีนา วิ่งหัวยันมีนาต่อ เจอโอ้หน้าเขากลับมาแดงอีกแล้วอ่ะ แล้ว ฟ้าสีขาวแบบไม่ มาจันสีแดงแบบอินทจิเลย เอาไงเธอ มันตามของเธอเปล่า เอาไงอยู่ <gasps> ไม่ได้โอ้มีนาตายอ่ะเอาหน้าเลยเธอวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยเลยมันโอเคแยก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 กันแยกกัน What the เจอสองแล้วเหรอโอเคงั้นตอนนี้ถ้าครบแล้วเราอาจจะเปิดประตูได้โอเคเธอเขาเจอเธอแล้วแต่เธอคือมันไม่มีประตูบอกรหัสเว้ยซึ่งเราอาจจะต้องเข้าไปแล้วไปประตูที่แบบมันบอกว่า not key อะที่แบบเราต้องโต้ตอบมันบอกว่า you not key อะอาจจะต้องไปตรงนั้นเว้ยเพราะเราเจอครบแล้วอะปะ เพราะเราบุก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  บุกบุกบุกอ้อตายยกทีม ไม่สายไม่ได้ <gasps> ไม่น่าวิ่งไม่น่าวิ่ง ไม่น่าวิ่งเลยไม่น่าเข้ามาทำไมไม่ได้ หาประตูหาประตูเฮ้ย แย่ละเมื่อกี้ผีตรงนู้นแย่ละ ผีมันตามเธอไปเธอผีเธอโอ้นั่น เอามาแค่ชัดหน่อย จะพระใจพระเจเปิดที่มันชีเคสที่มันบ่ได้แล้วก็อยากจะยืนดูมันเนาะเธอ คือมันก็ฆ่าเธอไปแล้วเขายังจะยืนดูมันอยู่เนาะ สภาพเอาไว้ไม่ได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 ้มาทางนี้มาทางนี้มีนะ มีผีมาลังวนตามเรา โอ้ยหน้าแดงหน้าแดงแล้ว หน้าแดงเพราะเจอเธอเหรอไม่ใช่หน้าแดงเพราะวิ่งจนแบบหน้าแดงตาย เฮ้ยเจอแล้วมีนาเปิด ยูนอตคี ว้า